เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทควรจะกินยาตัวไหนดี ในคนที่มีหมอนรองกระดูกอักเสบหมอนรองกระดูกปลิ้นไม่มียาตัวใดเลยที่จะไปลดการปลิ้นหรือการยื่นของหมอนรองกระดูก สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบคำถามยอดฮิตสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเมื่อมีอาการปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขารวมถึงมีอาการชาที่ขาหรือปลายเท้าด้วยเมื่อไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทควรจะกินยาตัวไหนดีรอติดตามชมนะคะก่อนจะเข้าไปชมคลิปถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะถ้าพร้อมกันแล้วเข้าไปชมกันเลยค่ะ อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทโดยมากก็จะมีอาการปวดที่เอวนะคะบางคนมีปวดที่สะโพกแล้วก็จะมีอาการร้าวลงที่ขารวมถึงอาจจะมีอาการชาร่วมด้วยที่ขาหรือที่ปลายเท้านะคะซึ่งในคลิปนี้เราจะไม่ได้อธิบายเรื่องโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแบบละเอียดและและไม่ได้แบ่ง stage หรือระดับของการเป็นหมอนรองกระดูกนะคะถ้าสนใจที่อยากจะทราบข้อมูลก็สามารถติดตามได้ในคลิปของช่องของเราได้เลยค่ะแต่ว่าในวันนี้นะคะจะมาเจาะลึกถึงยาที่ใช้ในการรักษาหรือบรรเทาอาการโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทสำหรับยาตัวแรกที่สำคัญในการบรรเทาอาการปวดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็คือยายอดฮิตของเรานั่นเองที่เรียกว่า NSAID หรือยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะยกตัวอย่างชื่อยาก็เช่นไอบูโพรเฟนไดโคลฟีแนคอันนี้น่าจะค่อนข้างติดหูกันนะคะหรือในบางคนที่เข้าเกณฑ์ที่จะให้ยา NSAID กลุ่มใหม่หรือพวกกลุ่ม coxib เช่น celecoxib หรือ etoricoxib ก็สามารถใช้ได้นะคะโดยยากลุ่มนี้จะมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบในคนที่มีหมอนรองกระดูกอักเสบหรือหมอนรองกระดูกปลิ้นออกมานะคะมักจะมีภาวะการอักเสบร่วมด้วยที่หมอนรองกระดูกและกล้ามเนื้อรอบๆก็สามารถที่จะใช้ยากลุ่ม NSAID ในการลดปวดบรรเทาอาการปวดและอักเสบได้เป็นอย่างดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะยาตัวนี้อย่างที่บอกว่ามีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะโดยทั่วไปก็จะพบว่าเมื่อทานยาตัวนี้ไม่ว่าจะระยะสั้นหรือระยะยาวนะจะมีอาการแสบท้องออกร้อนท้องได้จากการที่ยาระคายเคืองกระเพาะด้วยกลไกของมันหรือในคนที่ทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานหรือมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะคะอาจจะส่งผลให้เกิดเลือดออกในทางเดินอาหารได้หรือทำให้กระเพาะอาหารหรือทางเดินอาหารทะลุได้นะคะซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่น่ากลัวเหมือนกันค่ะนอกจากนี้ในคนไข้ไตวายถ้าไตวายถึงระดับสี่แล้วไม่แนะนำให้ใช้ยาตัวนี้เพราะยาตัวนี้จะไปหดหลอดเลือดที่ไตนะคะทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันขึ้นมาได้อีกและในคนที่มีภาวะไตวายเดิมอยู่แล้วก็อาจจะทำให้ไตวายแย่ลงกว่าเดิมและอาจจะไม่กลับคืนมาก็ได้ค่ะในคน ที่มีภาวะโรคหัวใจและหลอดเลือดเดิมอยู่แล้ว เช่น หลอดเลือดหัวใจตีบทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือหลอดเลือดสมองที่เรียกกันว่าสโตรกก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติการณ์นี้เป็นซ้ำได้อีกก็ได้ค่ะ และอีกเรื่องนึงที่จะเตือนกันนะคะ โดยเฉพาะในคนที่ชอบใช้ยาชุด ก็มีโอกาสที่จะได้รับยากลุ่ม NSAID ตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป หรือในคนที่ไม่ได้ใช้ยาชุด แต่ถ้าหมอให้ยามาแล้ว แล้วก็ไปซื้อยาแก้ปวดมากินเพิ่ม ก็มีโอกาสที่จะได้รับยากลุ่ม NSAID ซ้ำซ้อนกันก็ได้ค่ะ เช่น อาจจะไปกินไดโคฟีแนกบวกกับไพร็อกซิแคม นอกจากจะไม่ช่วยให้อาการปวดดีขึ้นแล้ว ยังเพิ่มผลข้างเคียงต่อกระเพาะอาหารต่อไตได้ ต่อมาเป็นยาตัวที่สองที่ใช้บรรเทาอาการปวดในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ถ้าคนไข้มีอาการปวดมากๆ ก็คือถ้าให้เป็นคะแนนความปวดเต็มสิบ แล้วเรามีความปวดตั้งแต่เจ็ดคะแนนขึ้นไป ก็ถือว่ามีอาการปวดค่อนข้างเยอะ อาจจะจำเป็นต้องใช้ยาแก้ปวดเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่นิยมใช้ก็คือเป็นอนุพันธ์ของมอร์ฟีนหรือที่เรารู้จักกันในชื่อยาทามอลหรือทามาดอลนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าคนไข้มีอาการปวดมากก็สามารถทานร่วมได้ แต่ยานี้ไม่ได้มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบ ก็คือแค่บรรเทาอาการปวดเท่านั้น และผลข้างเคียงที่พบได้ค่อนข้างบ่อย ก็คือหลังทานอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนได้ ซึ่งวิธีแก้ก็คืออย่าทานยาตอนท้องว่าง ยาไม่ได้ระคายเคืองกระเพาะแต่จะทำให้เรารู้สึกไม่สบายท้องเหมือนจะคลื่นไส้ ดังนั้นต้องทานอาหารเข้าไปก่อนแล้ว แล้วถึงทานยาตัวนี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการข้างเคียงนี้ได้ แต่ถ้าทำแบบนี้แล้วยังมีอาการอยู่ในคนที่เป็นมากๆก็อาจจะหยุดใช้ยาตัวนี้ก็ได้นะคะ นอกจากนี้ยาตัวนี้จะทำให้ท้องผูกด้วย โดยเฉพาะในคนที่สูงอายุทานผักได้น้อย หรือไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่างกายก็จะทำให้มีปัญหาท้องผูกตามมาได้ค่ะ ต่อมายากลุ่มที่สามที่จะใช้ในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็คือยากลุ่มคลายกล้ามเนื้อค่ะ ยาคลายกล้ามเนื้อไม่ได้ลดอาการปวด ไม่ได้ลดอาการอักเสบ แต่จะทำให้กล้ามเนื้อรอบๆคลายตัวได้ดีค่ะ ซึ่งเราก็ทานได้เพราะส่วนใหญ่มักจะมีอาการตึงของกล้ามเนื้อร่วมอยู่ด้วยนะคะสำหรับผลข้างเคียงของยาตัวนี้ก็คือจะทำให้เกิดอาการง่วงซึมได้ รวมไปถึงบางคนนะคะ ปัสสาวะไม่ออกจากยาคลายกล้ามเนื้อ ยกตัวอย่างชื่อยาคลายกล้ามเนื้อที่เราคุ้นๆหูกันนะคะ ก็คือนอจิสิก ซึ่งจะมีตัวยาออเฟนาดีนบวกกับพารา ซึ่งอันนี้ต้องระวังนะคะในคนไข้ที่จะกินพาราเพิ่มเพื่อลดอาการปวด ต้องทราบว่าในนอจิสิกมีพาราอยู่แล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้นก็คือไมโดคลามหรือชื่อจริงมันก็คือโทเพอริโซนนั่นเองค่ะสำหรับในคนที่มีอาการชาร่วมด้วย เราก็จะใช้ยาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยาลดอาการชาที่ปลายประสาท นั่นก็คือกาบาเพนติน หรือพีกาบาลิน ซึ่งเป็นรุ่นน้องของกาบาเพนตินนั่นเองค่ะ ยาตัวนี้จริงๆแล้วเป็นยากันชัก แต่ในปัจจุบันได้มีการเอามาใช้ ในคนไข้ที่มีอาการปวดของปลายประสาทปลายประสาทอักเสบหรือในคนที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้าในโรคเบาหวานซึ่งในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทโดยส่วนใหญ่ก็จะทานยาตัวนี้วันละครั้งมักจะให้ทานก่อนนอนเนื่องจากยามีผลข้างเคียงก็คือทำให้เกิดอาการมึนงงบางคนเดินเซได้แต่บางคนนะคะตื่นเช้ามาอาจจะมีอาการนี้คงอยู่ได้ถ้ามีอาการข้างเคียงเหล่านี้ก็สามารถที่จะเลื่อนเวลาทานยาก็คือเลื่อนมาเป็นหลังอาหารเย็นเพื่อให้อาการข้างเคียงเกิดขึ้นในตอนที่เรากำลังนอนอยู่ตื่นเช้ามาเราก็จะได้รับผลกระทบจากยาตัวนี้น้อยลงค่ะและเช่นเดียวกันนะคะในคนไข้โรคไตวายโดยเฉพาะในระยะที่สี่ขึ้นไปควรหลีกเลี่ยงการใช้ยานี้หรือในคนที่มีอาการมึนงงเดินเซค่อนข้างมากอาจจะเลี่ยงไปใช้ยาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นยารุ่นใหม่จะมีผลข้างเคียงในเรื่องของอาการมึนงงน้อยลงนะคะนั่นก็คือพิกาบาลินค่ะนอกจากนี้นะคะยังพบว่ายากาบาเพนตินนั้นสามารถที่จะไปกดการหายใจอย่างรุนแรงโดยเฉพาะในคนที่มีกลุ่มเสี่ยงเรื่องทางเดินหายใจเช่นคนไข้หอบหืดคนไข้ถุงลมโป่งพองก็ควรจะระมัดระวังในการใช้ยานอกเหนือจากยาเหล่านี้นะคะที่เราไม่ได้พูดถึงเช่นยาพาราเซตามอลหรือยาทาถูนวดเฉพาะที่ก็สามารถใช้ได้เพื่อบรรเทาอาการปวดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทจะเห็นได้ว่ายาที่เราพูดไปทั้งหมดก็คือจะเป็นยาที่ลดอาการปวดลดการตึงของกล้ามเนื้อและลดการอักเสบของกล้ามเนื้อรวมไปถึงตัวหมอนรองกระดูกแต่เท่าที่พูดมาไม่มียาตัวใดเลยที่จะไปลดการปลิ้นหรือการยื่นของหมอนรองกระดูกหรือไปช่วยไม่ให้หมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทซึ่งในโลกนี้ก็ไม่มียาตัวใดที่สามารถทำได้สิ่งที่จะทำให้หมอนรองกระดูกกลับเข้าที่ก็คือการพักการใช้งานการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีรวมไปถึงการทำกายภาพบำบัดที่ถูกต้องเหมาะสมจะเห็นได้ว่าหลายๆคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วทานยาแล้วอาการอาจจะดีขึ้นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเมื่อหมดฤทธิ์ยาก็อาจจะกลับมาปวดใหม่ถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วก็แปลว่าหมอนรองกระดูกยังมีการอักเสบอยู่หรือมีการยื่นการปลิ้นทับเส้นประสาทอยู่ซึ่งเมื่อปล่อยให้เป็นเรื้อรังไปนานๆยาลดอาการปวดเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะกดลดหรือบรรเทาอาการปวดได้อีกต่อไปดังนั้นหากเมื่อเรามีอาการปวดเอวปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขาควรรีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆโดยการรักษาสามารถที่จะทำควบคู่ไปด้วยกันได้ค่ะอาจจะพบแพทย์ทานยา ทำกายภาพบำบัด พักการใช้งานและดูแลตัวเองให้ถูกต้องเหมาะสม เพียงเท่านี้เราก็จะไม่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแบบเรื้อรัง รวมทั้งป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นโรคนี้ซ้ำได้ค่ะ และยาทั้งหมดที่กล่าวถึงไปนั้นไม่ได้แนะนำว่าให้คนไข้ซื้อทานเองนะคะ ถ้าเรามีอาการสงสัยว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ควรพบแพทย์เพื่อให้แพทย์ประเมินอาการ และเลือกสั่งจ่ายยาที่เหมาะสมกับสภาวะของเรา เพื่อให้เกิดความปลอดภัย เพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความปลอดภัยสูงสุดกับเราค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับสุขภาพ ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระส่งตรงให้ทุกท่านถึงบ้านเลยนะคะ รวมทั้งเรามี Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดถูกใจและกดเห็นก่อนใคร เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าท่านใดมีปัญหาสุขภาพ อยากสอบถาม อยากปรึกษาเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ แอทบัณฑิตคลินิก แอทบัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างใต้นี้นะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจการรักษาแบบกายภาพบำบัด สามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ